เอาปิดท้ายสั้นๆ เรื่องดีๆวีแชร์วันนี้ครับ
นี่
นี่ฮะพาไปดูที่นี่สภ.องค์พระที่ด่านช้างสุพรรณบุรีนี่ฮะอู่น้ำ
นี่ อู่ข้าวอู่น้ำ
อู่ข้าวอู่น้ำ บริการน้ำดื่มกาแฟสดนี่ฮะ
ฟรี
เขาบอกว่าที่นี่จริงๆเนี่ยโรงพักตั้งอยู่ไกลนี่มีทุกอย่างนะ
อุ๊ย ฉันแวะไปกินดีกว่า
ขับรถไปสิ
ได้
ที่นี่อยู่ไกลนะแต่ว่าเขามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
ใช่
นักท่องเที่ยวไปเยอะ
น่ารักจัง
ทางโรงพักก็เลยเอาล่ะ บริการประชาชนดีกว่า
น่ารักมาก
จัดไว้แบบนี้ให้หมดเลยนี่ครับมีทุกอย่างนี่คือโครงการโรงพักปลดทุกข์อู่ข้าวอู่น้ำอยากให้ประชาชนมาปลดทุกข์ที่นี่มาท่องเที่ยวที่นี่จะได้มีแต่ความสุขกลับไปครับ
ชาร์จแบตฟรีด้วยนะคุณผู้ชมสภ.องค์พระจังหวัดสุพรรณบุรีเอาใครผ่านไปแวะกินกาแฟเขาหน่อย
ได้ทุกอย่าง ครับ แวะทักทายพี่ๆตำรวจที่นั่นได้ให้กำลังใจกันได้โครงการดีๆจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ชื่นชม ค่ะ